สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องให้ฟังนะคะ ในเรื่องของความรักเนาะ เอ่อ ความรักเนี่ยว่ากันไปแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ว่า รักมีแค่ชาติภพเดียวมะ แล้วก็ไม่ใช่ว่ารักจะมีแค่พงเผ่าเดียวเนาะ มันมีกันตั้งหลายพงเผ่า มีกันตั้งหลายภพหลายชาติ ความรักก็มีทั้งคู่จร มีทั้งคู่โซเมต มีทั้งคู่ทวินเฟรม คู่บุญ คู่กรรม คู่อุปถัมภ์ โอ้ เยอะแยะไปหมดเลย คู่จรหรือคู่โซเมตอ่ะ มันอาจจะเป็นคู่ที่เคยช่วยเหลือกันมาสั้นๆ เคยอุปถัมภ์กันมาเล็กน้อย แต่ถ้าคู่ทวินเฟรมส่วนใหญ่จะเป็นคู่ที่อธิษฐานกันมาทุกชาติทุกภพนะคะ ว่า ไม่ว่าจะเกิดชาติไหนไหน ไม่ว่าจะเกิดอยู่ที่ไหนเป็นอะไรยังไงขอให้เราได้ครองคู่กัน ส่วนใหญ่คู่ทวินเฟรมนะ เวลาเจอเจอกันแล้วมันไม่ได้สมหวังง่ายๆหรอกค่ะ มันต้องมีบททดสอบในเรื่องของความรักที่แท้จริงก่อนนะ แล้วถึงจะสมหวังได้ ทีนี้แม้แต่คนน่ะ คนที่อยู่ภพภูมิเดียวกัน หรือแม้แต่สรรพสัตว์อ่ะ สรรพสัตว์ก็มีคู่ป่ะ แมวหมา เออ กาไก่มันก็มีคู่ มีคู่ของเขาหมดเลยค่ะ แต่เขาเป็นคู่ที่ไม่ได้ <coughs> ไม่ได้อธิษฐานร่วมกันเหมือนคน ไม่ใช่คู่บุญเนาะ เป็นคู่ที่เป็นไปตามราคะของสัตว์อยู่แล้ว แต่ ความรักเนี่ยมันไม่ได้ว่าเกิดแค่มนุษย์หรือเปล่า ในภพภูมิอื่นๆที่คุณไม่สามารถที่จะเห็นได้ด้วยตาเนื้อเนี่ยเขาก็มี ถ้าคุณอยากจะเห็นครุฑ อยากจะเห็นนาคราช อยากจะเห็นกินนรี อยากจะเห็นเทพเทวดาเนี่ย คุณก็ปฏิบัติให้ถึงนะคะ ปฏิบัติถึงแต่ละขั้นแต่ละขั้นเดี๋ยวเขาจะพาคุณไปดูเองแหละค่ะ คุณก็จะเห็นได้ อยู่ที่บารมีแต่ละคนด้วยนะ เพราะว่าการปฏิบัติแม้นบรรลุบรรลุอรหันต์ก็ตาม ผู้ที่บรรลุอรหันต์ก็ใช่ว่าจะมีอำนาจแห่งฌานเท่ากันนะคะ ไม่เหมือนกันนะ ยกเว้นถ้าเป็นปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยค่ะ อันนี้อำนาจแห่งฌานทุกอย่างก็จะจัดเต็มอยู่แล้ว <coughs> อ่ะทีนี้ เรามาเรื่องของความรักว่า เอ่อ ปกติความรักถ้าเป็นมนุษย์ด้วยกันเนี่ย ก็ต้องผ่านบททดสอบเนาะ โดยเฉพาะคู่ทวินเฟรมเนี่ย โอ้โห ผ่านบททดสอบหนักหน่วงมาก บางคนจะแบบท้อใจเลยก็ได้ แต่ที่สุดแล้วก็จะสุขสมหวังได้นะคะ อ่า ทีนี้ถ้าเกิดเป็นคู่กรรม ถ้าเป็นคู่กรรมเนี่ยทำยังไงให้มันหลุดพ้นจากกรรม คุณต้องเข้าใจว่าคู่เนี่ยมันครองคู่กัน เพราะว่าศีลและกรรมเนี่ยมันเสมอกัน มันก็เลยต้องครองคู่กัน ถ้ากรรมมันเสมอกันน่ะ มันก็จะมีแต่ทุกข์ไม่มีสุขอะค่ะ เขาเรียกว่าไงอะ หวานชื่นก็ไม่มี เอ่อ อยู่ให้เป็นสุขก็ไม่มี จากกันก็ไม่ได้ เอ่อ อยู่ด้วยความทุกข์ระทม อันนี้เขาเรียกคู่ <coughs> คู่กรรม แต่ถ้าเป็นคู่บุญน่ะ เอ้ย อยู่ด้วยกันแล้วศีลมันจะเสมอกัน มันจะมีความสุข มันจะเข้าใจกัน มันจะไม่มีปัญหาทะเลาะกัน มันจะไม่ต้องมาเหนื่อย เหนื่อยใจ คนหนึ่งไม่ต้องมาเพียรพยายามทำเพื่อคนหนึ่งให้มันเหน็ดเหนื่อยค่ะ จะต่างฝ่ายต่างเอื้ออาทรกันนะคะ ทีนี้นอกจากความรักของภพภูมิมนุษย์แล้วอ่ะ มันมีความรักของภพภูมิอื่นๆ เอาง่ายๆแค่ครุฑก็ดี นาคราชก็ดี ในครุฑ ก็จะมีหลายๆพงเผ่าอีกนะ ก็จะมีครุฑขาว ครุฑดำ ครุฑแดง ครุฑเขียว ครุฑน้ำเงิน เออ คือมันก็มีหลายครุฑถูกป่ะ นาคราชก็จะมีพงเผ่าอะ นาคราชภุชงค์ อ่ะ นาคราชเผือก นาคราชเขียว ศรีปทุม นาคราชฟ้า ศรีสุโธ นาคราช อ่า ชมพู นาคราชสีรุ้ง นาคราชทอง ครุฑทอง คือแต่ละพงเผ่าก็เหมือนกับ อืม แกะ เหมือนกับเป็นแต่ละชนเผ่าอย่างนั้นนะคะ <laughs> เออ คล้ายๆกัน ทีนี้ แม้แต่ พงเผ่า อ่า ครุฑเหมือน อ่า นาคราชเหมือนกัน แต่เป็นนาคราชคนละพงเผ่า นาคราช ขาว กับนาคราชดำ แค่นี้การจะมาครองคู่กันน่ะก็ไม่ใช่ง่ายๆแล้วนะคะ เอาง่ายๆ เอาแค่ เอาแค่นาคราชแดงกับนาคราชขาวมาอยู่ด้วยกันเนี่ย มันก็อารมณ์ต่างกันแล้วนะ การถือศีลการปฏิบัติก็ต่างกันแล้ว แต่ถามว่าโอกาสที่มันจะเป็นไปได้มันสูงกว่าไหม มันก็สูงกว่า สูงกว่าคนละ พงเผ่าคนละต่างภพภูมิอ่ะ อ่ะ อย่าง อย่าง อย่างครุฑ กับนาคราช คุณต้องคิดย้อนไปนะ สมัยที่ทำไมมันถึงเกิด เกิดความรักต่างภพภูมิได้ จริงๆแล้วมันควรจะแยกกันอยู่ไม่ใช่เหรอแม่หมอ ค่ะ จริงๆแต่ดั้งแต่เดิมมันมันก็แยกกันอยู่นั่นแหละ แต่อย่างที่บอกไง เนื่องด้วยมันมีเรื่องของอสูรซาตาน อสูรกายเนี่ย ที่มันเข้ามาบุกสวรรค์ บุกทุกภพภูมิอ่ะ บุกนาค บุก อ่า เขาไกรลาศ บุกนาคราช บุกครุฑ บุกไปหมดนะ มันทำลายไปทั่วนะคะ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเหล่าภพภูมิต่างๆ เขาต้องมาร่วมมือกันในการที่จะต่อกรกับอสูรกาย นั่นแหละค่ะ เป็นที่มาของความรักต่างภพภูมิเกิดขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเนิ่นนานมาตั้งแต่ สามหมื่น กว่าปีที่แล้ว ย้อนไป สามหมื่น กว่าปีที่แล้วนะคะ ที่มันมีสงครามแบบเนี้ยกันมามากมายแล้ว พงเผ่าต่างๆต้องมาร่วมมือกัน อย่างเช่น ครุฑ อ่า ครุฑอาจจะอาสามาช่วยเป็นคน อ่า เป็น คนที่แบบ คอยสังเกตการณ์ นาคราชอาจจะมาร่วมเป็นคนที่แบบว่า อ่า เหมือนกับเป็น เป็นรปภ เป็นทหารยามเฝ้าอะไรอย่างเงี้ย คือทุกคนต่างทำหน้าที่ร่วมกัน บาง บางนาคราช บางคนก็ช่วยเป็นเกี่ยวกับพวกหยูกยาดูแลเด็กเล็กดูแลอย่างเงี้ย สงครามอ่ะ คุณต้องเข้าใจว่าสงครามเนาะ มันคือการร่วมมือกันที่จะ ที่จะช่วยกันทำลายล้างศัตรู ทำลายล้างอสูร ทีนี้ด้วยการอยู่ร่วมกัน การทำงานร่วมกันเนี่ย มันก็เลยเกิดความรักที่เป็นต่างภพภูมิขึ้นไง ปกติภพเดียวกันน่ะ ภูมิเดียวกันน่ะ ก็โอ้โห ไหนจะสนมเอกสนมโทสนมตรีสนมจัตวาเยอะแยะไปหมดอยู่แล้ว ทีนี้มาต่างภพภูมิเนี่ย โดยกฎระเบียบของ ของแต่ละแต่ละภพ ครุฑ เขาก็มีกฎระเบียบที่เคร่งครัดของเขา นาคราชเขาก็มีของเขา มนุษย์เทพเทวดาเขาก็มีของเขา ศีลและบุญน่ะมันแตกต่างกัน อารมณ์น่ะมันแตกต่างกัน นาคราชจะเป็น นาคราชเขาจะปฏิบัติเนาะเขาจะนั่งทำสมาธิ เขาจะมีจิตมุ่งมาฝ่ายทางธรรม ครุฑเนี่ยเป็นอะไรที่อารมณ์รุนแรงมีแต่การเข่นฆ่ามีแต่การห้ามหันยกเว้นถ้าเป็นครุฑขาวกับครุฑดำนี่ก็จะดีหน่อยก็จะเน้นแบบว่าเมตตาธรรมอยู่นะคะยังมีทรงความคุณธรรมแต่ถ้าไปเจอครุฑแดงเข้านี่จึงกึ่งเลยนะคะอารมณ์ล้วนๆเลยทีนี้ มันก็มีพอมันมีเหตุเรื่องของต่างต่างภพอ่ะเกิดมารักกัน ทีนี้หัวหน้าของพงเผ่าครุฑกับ พงเผ่านาคราชเนี่ย แน่นอนที่สุดเขาต้องไม่ยินยอมอยู่แล้วอ่ะแต่ด้วยความรัก ของบริวารน่ะที่มันรักกันน่ะแล้วจะทำยังไงอ่ะในเมื่อ คนนึงเป็นครุฑอ่ะคนนึงเป็นนาคอ่ะมันรักกันไม่ได้ไงอยู่ในภาพของครุฑกับนาคมันรักกันไม่ได้มันมันข้ามพงเผ่ากัน เทพสวรรค์เนี่ยค่ะก็เลยอนุญาตว่า ให้ลงมาพิสูจน์รักแท้ใน อ่าในรูปของมนุษย์ รูปของมนุษย์เท่านั้นจึงจะครองคู่ด้วยกันได้ ดังนั้นเมื่อใครที่เป็นรักต่างภพภูมิแล้วอธิษฐานว่าจะมาขอพิสูจน์รักในภพของมนุษย์เนี่ย เวลาที่คุณเจอคู่ของคุณน่ะคุณต้องจำไว้ว่าพอเป็นมนุษย์ปุ๊บมันไม่มีใครมาห้ามกิเลสคุณได้คุณอยู่ในครุฑคุณก็ยังมีหัวหน้ามีกฎระเบียบห้ามคุณเอาไว้ คุณอยู่ในนาคราชคุณก็ยังต้องปฏิบัติตามที่หัวหน้าหมู่นะบอกถูกไหมคะไม่มีสิทธิ์ที่จะเตลิดเปิดเปิงอ่ะ แต่พอเป็นมนุษย์อ่ะมันกิเลสออกมาได้ปะมีเท่าไหร่คุณแสดงออกมาได้หมด เอ่ออารมณ์ความโลภความเกลียดความละโมบความชังความหลงทุกอย่างอ่ะมันออกมาได้หมด ดังนั้นจุดที่จะพิสูจน์รักแท้ได้คือในภพที่เป็นมนุษย์เท่านั้น อ่ะทีนี้ เมื่อคุณอธิษฐานมาด้วยกันแล้วคุณสังเกตคู่ของคุณนะ ถ้าคู่ของคุณเนี่ยโอ้โหคุณเป็นคนชอบทำบุญมากมากเลยเข้าวัดแต่คู่ของคุณนี่คือคุณอย่าพูดเรื่องบุญเรื่องพระเรื่องเจ้าให้เขาได้ยินมันจะทะเลาะกันอารมณ์จะเกรี้ยวกราด นั่นส่วนหนึ่งอาจจะเป็นคู่ครองที่อยู่ต่างภพภูมิกันได้นะคะ ถ้าขณะที่คุณเป็นมนุษย์แล้วสามารถที่จะครองศีลร่วมกันได้ อ่าพอครองศีลร่วมกันได้ความรักไปด้วยกันได้เบื้องบนเขาก็อนุญาตให้คุณเวียนว่ายตายเกิดความเป็นคู่ไปได้เรื่อยๆนะ แต่ถ้า มันผ่านบททดสอบไม่ได้ คือโอ้โห มีค่ะ มีลูกดวงแม่หมอหลายคนนะคะ ที่เจอ ที่เขารู้นะคะ ว่ารักเนี่ยมันไม่ใช่ภพภูมิเดียวกันแล้วแหละ แล้วคือไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้ พอเจออารมณ์กันปุ๊บนี่มันเหมือนกับขั้วบวกกับ ขั้วบวก <laughs> หรือขั้วลบกับขั้วลบอะค่ะ ที่มันจะตุ้มกันใส่กันอย่างเดียวอะ อ่าฮะ ทีนี้ด้วยการอธิษฐานลงมาพิสูจน์รักอะ มันก็ทำให้เลิกกันไม่ได้ไง มันก็ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่อย่างนั้น มีทางเดียวอะที่จะหลุดจากตรงนั้นได้คือต้องนั่งทำสมาธิเสริมบารมีเสริมศีลของคุณให้มันเยอะๆ ทำให้ศีลของคุณสูงกว่าเขาให้ได้ มันจึงจะหลุดได้นะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็ต้อง ทนทุกข์ทรมานจนกว่าจะหมดชาติภพของมนุษย์ อ่า พอตุยเย่ไปปุ๊บก็ <laughs> ต่างคนต่างไปละค่ะ คนหนึ่งก็กลายเป็นคนเหมือนเดิม คนหนึ่งก็นาคราช หรืออาจจะพงเผ่านาคราชกับกินนรีอย่างเงี้ย มันก็คือคนละพงเผ่านะ ด้วยศีล ศีลที่มันต่างกัน อารมณ์ที่มันต่างกัน กิเลสในใจที่มันต่างกัน ดังนั้นมันก็เลยทำให้สุขสมหวังยาก แต่ถ้าคุณอยากจะสมหวังจริงๆ โดยรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยมันใช่คู่ของเราแหละ คุณก็ต้องนั่งทำสมาธิพาเขาไปทำบุญน่ะ ไป ปฏิบัติทำสมาธิเข้าวัดเข้าวาถือศีลนุ่งห่มขาวด้วยกัน ด้วยกันบ่อยๆ เป็นการเสริมบุญด้วยกันบ่อยๆนะคะ จึงจะอยู่ร่วมกันได้ ยกเว้นถ้าเป็นภพภูมิที่ ในรูปที่คุณเห็น แล้วเขาหึงหวงคุณ อ่าฮะ เขาหึงหวงคุณ เอ่อ ถ้าคุณรู้นะ แล้วถ้าคุณเป็นนางต้องห้าม คุณก็ต้องทำใจละค่ะ <laughs> ก็ต้องกลับไปอยู่กับเขานะคะ คุณอาจจะแค่ลงมาเที่ยวเล่นเฉยๆนะ ถ้าเป็นภพภูมิแบบนี้ก็ ก็ตามนั้น แต่ถ้าเป็นภพภูมิที่ลงมาพิสูจน์รัก ก็พิสูจน์ด้วยศีลนะคะ ด้วยศีล อ่า แล้วคุณจะอยู่ด้วยกันได้ ถ้าพิสูจน์ด้วยศีลไม่ผ่าน ศีลไปกันคนละทาง ยังไงก็กระเจิงนะคะ กับภพใครภูมิ ภูมิใครภูมิมันนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้คุณก็ลอง ลองสังเกตคู่ของคุณเองละกันเนาะ อันนี้เป็นเหตุที่รักต่างภพภูมิมันสมหวังได้ยากด้วยศีลมันต่างกันนะ โอเคค่ะ อยากจะครองคู่ด้วยกันก็ให้ศีลมันเสมอกันนะ มันก็จะอยู่กันได้ อยากจะหลุดจากคู่กรรมก็ให้ศีลมันสูงกว่าเขาอะค่ะ เดี๋ยวมันก็หลุดนะ โอเคนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ